ขอเชิญชมศึกมวยมันวันลอยกะโป๋ชมฟรี ระเบิดความมันในวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ เวทีมวยชั่วคราว ตลาดลาวริมโขง ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม คู่เด็ดมวยมัน เตะกันสนั่นเวที ประกบคู่มวยโดยเซียนเปี้ย หัวบึงแจ็คสกล กรรมการชุดยงยุทธอภัยโส เริ่มชกเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับมวยเดิมพันคู่พิเศษ เพชรภาคิน สิทธิ์คู่หงส์ปะทะฤทธิชัย ซุ้มไก่ปาน้ำโขง มวยเดือดคู่เด็ดคู่พิเศษ เดิมพันสองแสนดอนกลางศักดอนกลางปะทะเสือดำชอห้าพยักมวยเดิมพันคู่พิเศษสองรอง ชุมพรปิโตเลียมปะทะไอรอดสอโสตายมวยยักษ์คู่ใหญ่ใส่กันไม่ยั้งสุดยอดไก่ยะโสธรปะทะลูกพระยอดลุ่งโรจน์ฟิตเนสมวยไทยยิมต่อด้วยสุดยอดคู่มวยในรายการไก่ชนลูกแม่ยิมปะทะเพชรเมืองลาวชอวิไลพรหัวใจสิงห์เกียรติตะวันชัยปะทะเพชรเวียงจันทร์ดาบรันสารคามและห้ามพลาดสุดยอดแห่งความมันในรายการมวยเอกคู่ที่หนึ่งโชคชัยชาญสอมงคลการช่างปะทะอินทรีเหล็กเพชรแสงทองมวยเอกคู่ที่สองท่าแขกโรงเรียนร่มไทรวิทยาปะทะโรจนรงค์ดาบรันสารคามมวยเอกคู่ที่สามลูฟี่สิทธิ์หัวบึงปะทะเพชรบ้านดอนเพชรแสงทอง พร้อมร่วมสนุกแดนกันสุดมันกับรำวงย้อนยุคห้ามพลาดงานนี้ชมฟรี สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ณเวทีมวยชั่วคราวตลาดลาวริมโขงตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้